ยังไงยังไงยังไงแล้วก็ตี
ไปกัน
เล่นกันก่อน
ขึ้นไปเลยลอดข้างล่างบ้าง
นี
ลอ่ดเส้นล่างเลยลอดไป โอเค ลูกสาวลูกสาว เออ
เอาครับ
เออ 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 ไป ได้ได้ได้ โอเค โอเค โอเคเดินมามุมเลยลูกมามุมเลย ดีงั้น โอเคเอ้ยจะได้จะได้ จะได้จะได้จะได้ โอเค เออ เออเออ เออเออเออ เออเออ เออ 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 เตะเตะเตะเออ เตะเออเออเออ เออเออเออ เออ เออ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  เมบุก เออ เตะเออ เตะเตะเตะเออเตะเตะเออเตะเออเตะเออ เอเตะ เตะ เออเออ เออ เออเออ เตะกันเออเออเออเตะเตะ เออเออ เออเออเออเตะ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 โอเล็กเตะเตะเตะเออเออเตะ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 เออเตะเตะ โอลิฟเตะ เตะเออ เออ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  อย่าหลับตาอย่าหลับตาเอออย่าหลับตาเออไปเข้าไปไปเข้ามาเข้ามุมเข้ามุมเออ อย่าหลับ เก้าอี้ไป เก้าอี้ไป เออโอเคโอเคเลย อย่าหลับตานะลูกนะอย่าหลับตานะดีมากดีมากนั่งลูก นั่งเออนั่งก่อนให้น้ำก่อน เตะแรงๆเตะสูงๆเตะลำตัว พยายามเตะถีบแล้วก็เตะพอ ไม่ต้องห่วงต่อยหมัดแล้วลูก ถีบแล้วก็เตะพอไม่ ต้องห่วงหมัด หมัดไม่ต้องห่วงต่อย เตะอย่างเดียวก็ชนะแล้ว ถีบแล้วก็เตะถีบแล้วก็เตะพอไม่ต้องห่วงต่อยหมัด หมัดกัดสูงสูงกัดสูงสูง กัดสูงสูง เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ไปเตะ เตะเลยเตะเลย เตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียว เตะอย่างเดียว นี่เตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียว เตะอย่างเดียวถีบถีบ ถีบถีบ ถีบถีบถีบแล้วก็เตะ ถีบแล้วเตะถีบถีบเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวเตะ ถีบแล้วก็เตะถีบแล้วก็เตะถีบถีบถีบแล้วก็เตะเตะเลยถีบแล้วก็เตะถีบแล้ว นั่นละนี่นี่เตะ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 ก้านคอเตะสูงสูงเตะ เตะ เตะสูงสูงเตะสูงสูงเตะสูงสูง เตะสูงสูง เตะสูงสูง เตะสูง เตะ นั่นละนั่นละเตะสูงสูงดีเตะเลยเตะเตะเลย เตะเลย เตะเลยเตะเลย เตะเลย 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 เตะเลยเตะเตะ เตะเตะเลยเตะ เตะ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  เตะเตะ เตะเตะกันเลยกัน กันกัน ทีมา ทีมา ดีมากดีมาก กลับมา กลับมา ดีแล้วเตะสูงๆมานะลูกนะ ดีมากดีมากดีมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดีมากเลย เตะสูงเอาไว้แล้วก็มือกาดสูงๆหน่อยกาดสูงๆหน่อย มือกาดสูงๆหน่อย มีถีบกับเตะพอ ถีบกับเตะพอ บังดีๆบังดีๆสวยๆแล้วก็เตะ บล็อกแล้วก็เตะ นะ โอเคยืนเลยยืนเลยมา ดีๆยืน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 กินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย เอาน้ำหน่อยน้ำขอน้ำหน่อย โอเค นะ ถีบเตะสูงๆนะถีบถีบถีบสวยๆเลยลูก โดดถีบสวยๆเลย เดี๋ยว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  ใจร้อนละโอเคยกสุดท้าย เตะ เตะเลยเตะ เตะเตะขวาเตะขวา แทงเตะ เตะ เตะ เตะเตะ เขา เตะเตะเยอะๆเตะเยอะ เตะเตะจับเตะจับเตะจับเตะเลย เตะเลยเตะเตะเลยเตะเลย เตะเตะ เตะ เตะเรื่อยๆเตะเรื่อยๆเตะบ่อยๆเตะบ่อยๆเตะเรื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 ่อยๆเตะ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  จับเตะ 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 จับ เดี๋ยว เตะ เดี๋ยวเตะเลย เดี๋ยว เตะ เตะเตะ เตะเตะ เตะ เตะจังหวะนี้เลยจังหวะเตะเตะเตะ เตะ เตะเตะเตะ เตะโอ้เตะเตะ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย หายใจหายใจหายใจกินน้ำกัน เรา เยี่ยมเยี่ยมเลยดูหายใจยาว เสมอแล้วไปจับมือเลยเสมอแล้วนะโอเค โอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวนะ โอเคเลยสุดยอดเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคเลยโอเคเก่งมาก เก่งมากเลย มาเลยมาเลยมายืนเลย มายืนเลยมายืนเลย โอ้โหสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคมาเลยครับมาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน รูปหน่อย เดี๋ยวคู่ต่อไปละคู่ต่อไปละ เป้ากันนะ แต่อย่างเดียว โอ้ทีนี้ลูกได้ใจเลย คือได้ใจเพราะต้อง คือใจเขาสู้ใจเขาได้อยู่แล้ว ใจเขาได้เลยใจเขาได้เลยวันนี้ต่อยครั้งแรกด้วยถือว่าใจเขาได้ ใส่ก็ใส่เดินก็เดิน
ซ้อมมาเลยสะบัดได้
เตะเตะดีๆ เตะสวยๆงั้นเลย
เป็นไงมั่ง
ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกอ่ะ มันก็รู้สึกสนุก
ไม่ค่อยเจ็บใช่ไหม
มัน
มัน
แล้วโอลีฟรู้ไหมว่าโอลีฟเนี่ยเป็นลูกเตะที่สวยมากเลย
ดีมากเลย
ครั้งแรก
มาโดยเฉพาะ
ขนาดนี้
หน้าซ้อมดีๆนะแล้วก็ อาจจะมีประสบการณ์แล้วก็ต่อยอาจจะต่อยดีกว่านี้เนาะ อาจจะนกนะคราวหน้าเนาะไม่เป็นไรเสมอไม่เป็นไรลูกถือว่าสุดยอดแล้วให้กำลังใจน้องให้กำลังใจน้อง ว่าไงเป็นไงน้องต่อยดีไหมลูก
ใช่น้องต่อยดี
ต่อยดีไหม
เมื่อกี้เขาล้มเลย
ที่เขาล้ม ทำให้เขาล้มได้ใช่ไหม
ใช่ ขอให้โอลิฟ เก่ง
โอลิฟทำให้เขาล้มได้เก่งมากเลย
หนูดีใจอ่ะร้องไห้
สุดยอดเลย
ไม่ต้องร้องไห้อ่ะ